สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่ามาจากซีรีส์อะไร
ครับผมพวกเรานะครับมาจากซีรีส์เรื่อง Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับ
DoctorsMine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผ ม
แต่ละคนรับบท character เป็นอะไรบ้างเอ่ยอ่ะเริ่มจากฝั่ง
ครับ
รับบทเป็นเปอร์ครับ
ครับผม
ก็ character ก็จะเป็นหนุ่มกวนๆมีความ bad boy ที่แบบว่า
อ่า
มีความห้าวๆอยู่ในตัวแล้วก็จิ๊กโก๋หน่อยๆแต่ว่ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับ ส่วนผมภัควรายุนะครับ ก็รับบทเป็นหมอกันครับ หมอกันก็เป็นหนุ่ม extern ปี 6 ครับ แล้วก็มีความรักของเขาครับ
อ่า
แล้วเขาก็ผิดหวังกับความรักครับ จนเขารู้สึกว่าความรักของเขาน่าจะลองแบบ one night stand บ้างอะไรครับ
เฮ้ย
อะไร
แล้วเขาก็มาเลือก one night stand กับคนข้างๆผมเนี่ยแหละฮะ
เฮ้ย
ว้
ใช่เหรอ
เฮ้
ครับผม
า
ย
เฮ้ย
ว้าอันนี้ spoil วะเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องราว
อ่าเรื่อง
นิยายอยู่แ
ของนิยายครับ
เราอ่า
ล้ว
ผม
โอเคโอเค
แล้วก็อยากให้ติดตามนะครับว่าความรักของหมอกันเนี่ยจะเป็นยังไงครับแต่
อ่า
เป็นหมอสายตาเปล่า
ยากหน่อยนะครับ
เฮ้ยไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็รู้
เอาเมื่อเลย
หมอกันไม่ใช่หมอตาเปล่า
หมอกันคือไม่ใช่ครับ
อ่
อ๋อ
ผม
จะพาอินอย่างเดียวเลยอะ
าถูกต้องถูกต้องไม่ถูกแล้วถูกแล้วต่อเลยครับ
โอเคครับคนต่อไปเลยฮะ
ครับผมครับผมอาร์มนะครับผมรับบทเป็นไมค์ครับ character ในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์ปี2ครับเป็นคนที่ฉลาดครับแล้วก็เป็นคนไม่ยอมใครเลยเพราะแบบประมาณว่าใครไม่ยอมให้คนมาดูถูก
อ่า เออ
หรือว่าแบบมาเอาเปรียบเราได้
ไม่ยอมกับอะไรง่ายๆ
ครับผม
ใช่แล้วครับผม
แต่จะยอมอะไรบ้างไหม
ก็ปกติจะไม่ยอมใครครับยกเว้น พี่ไนท์ครับผม
อ๋อ
อ่า
ต้องมาดูอีกทีว่ายอมหรือเปล่า
ต้องดูแต่จริงก็อาจจะไม่ยอมเยอะนะครับเดี๋ยวเขาได้ใจ
อ่า
ครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับกันธนวัฒน์นะครับก็รับบทเป็นไนท์ครับผมครับผม ก็ character ก็ค่อนข้างจะขัดกับตัวผมนิดนึงอยู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นหมอสายตาเนาะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยไนท์เนี่ยเป็นวิศวะครับผมก็เลยต้องมีการเปลี่ยน character เล็กน้อยครับผมมีการเรียนรู้แล้วก็มีการปรับอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นครับใช่แล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะอธิบายก่อนว่าพวกเราก็มาจากนิยายถึง2เรื่องเลยใช่ไหมครับก็จะมี
เล็กน้อย
Extern นะครับผมนี่ก็จะเป็นเปอร์กันครับผมแล้วก็จากกาวเกียร์ก็จะเป็นไนท์กับไมค์นั่นเองนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
ผมก็ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ต่อเลยครับ
มาน้องใหม่น้องใหม่
สวัสดีครับ
ใช
อ่ะ
ม่อนค่รับรับบทเป็นก้าครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ปี2ครับ เป็นเพื่อนของไมค์แล้วก็
ใช่
นี้
ไอคนนี้คือเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
พูดดังๆนะ
อ๋อ
อยู่
อ่า
เพื่อนกันอยู่
อ่ะสุดท้ายครับ
เพื่อนกันอยู่แสดงว่าอาจจะมีมากกว่าเพื่อนนะเนี่ย
สวัสดีครับผมทอมนะครับ ก็รับบทเป็นตั้มครับ เป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์ปี2เหมือนกัน ก็ สำหรับตั้มเนี่ยเป็นคนที่เล่นตลก ก็มีแฟนหนึ่งคนหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ค่อยสมหวังในความรัก
เอ้ยอ่ะก็ไปติดตามกันต่อไปยังไง
ทีเนี้ย ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึงแหละ
เฮ้ย
ที่แบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
บ้า
ชอบยุ่งเรื่องของตั้มไปซะทุกเรื่องเลย
อ่า
เฮ้ยเป็นคนขี้ยุ่งว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ
อ่า
เขาเป็นคนขี้ยุ่งยอมรับด้วย
ได้ก็เดี๋ยวมาติดตามคู่นี้กันว่า
ก็แอบหวั่นไหว
อ่า
จะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นความพิเศษคือมันเป็นการเอาสองเรื่องมารวมกัน
ครับ
มันจะเข้มข้นขนาดไหนคะ
โอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าเข้มข้นมากเพราะว่า 2เรื่องนี้เป็นนิยายที่ดังมากใช่ผมก็ทั้งกาวเอ็นเกียร์ก็มีผู้ติดตามเยอะมากอยู่แล้ว
เออ ครับผม ครับ อ่า
ครับ
Extern เองก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
ก็มันเป็นการแบบว่าเอาแบบว่านิยายที่ดังมากเมื่อก่อนมารวมกันกลายเป็นซีรีส์เรื่องเดียวก็คือ
ครับ
Doctor's Mine นั่นเอง
เออมาครับผม
ก็สมาย
ครับผมหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ
อ่า
ครับ
เพราะว่ายังไงแล้วจักรวาลเนี่ยมันก็คือจักรวาลเดียวกันมันวิ่งเป็นเส้นขนานตรงกันแบบนี้เลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าสนุกครบรสแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ แล้วก็นี่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยฮะเราทำ production โดยกองทัพโปรดักชั่น
อ่า
โอ้ ก็อยากจะมาดูนะครับว่าทางพ่อเขตของเราเนี่ยทำซีรีส์น่ารักน่ารักเรื่องนี้
ออกมายังไง
จะเป็นยังไงหรืออาจจะมีการอะไรอุ้ยอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดู
ออกมาในรูปแบบไหน
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้นะครับเราเน้นคำว่า
นะครับผม
Beyond to Basic
ใช่ครับ
ความรักของนิยายของ Extern กับความรักของ Gao and Gear มีเนื้อเรื่องและเรื่องราวที่แตกต่างกันมันจะมีความเข้มข้นครบรสแล้วก็มันนัวแน่นอนครับผม
นัวยังไงครับ
ครับ
เราไปดูนะว่ามันจะนัวขนาดไหน
ว้
โอ้ยอยากข
ครับผม
า
ยี้เลยครับ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้แบบว่าสลับจากชีวิตจริงหลายคนเลยบางคนคือเป็นวิศวะต้องย้ายเป็นหมอยังไงเอานี้ก่อน
ว้า ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนวิศวะนะฮะ ก็ได้รับบทเป็นหมอตั้มครับ
เออ
ก็เลยแบบต้องใช้การปรับตัวสักเล็กน้อย
ปรับตัวเล็กน้อยเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็พี่กันใช่ไหมฮะ
อ่ะหมอยังไงที่ต้องไปเป็นวิศวะ
ใช่ ครับก็เฮ้ยแต่ผมบอกก่อนผมเคยเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อน
เคยเรียนมาก่อนแล้วใช่ครับ
ปีนึงดังนั้น การวิศวะก็ยังคงอยู่ในเส้นเลือดของผมเหมือนเดิมผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคนจะได้เห็นผมในอีกบทบาทหนึ่งแน่นอน
ครับผม
เคยเรียนไฟฟ้ามาอย่างนี้ตอนนี้ไฟฟ้ามันจะลัดวงจรหัวใจหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูว่าจะวิ่งแบบขนานหรืออนุกรมครับ
เอ้ย เอ้ย
ว้า
อะยังไงวิศวะอีกอันหนึ่งที่กลายเป็นหมอ
ก็เดี๋ยวได้รู้
วิศวะเหมือนกัน
ก็ผมก็จบวิศวะมานะครับผมก็เรื่องนี้เป็นหมอครับก็จริงๆก็มาเรียนรู้กับคุณหมอกันเนี่ยแหละครับเพื่อเป็นหมอกันครับผม
เฮ้ย อ๋อ
ในเรื่องนี้
แล้วหมอคราวนี้ต้องถูกใครปั๊มหัวใจหรือเปล่า
เอา
จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเป็นคนปั๊มเขาหรือว่าเขาต้องมาปั๊มผมเหมือนกัน
ว้า ว้า
เฮ้ยปั๊มนี่มันแปลกๆนะเพื่อน
ก็ไปรอดูดีกว่า
อ๋อครับผม
เรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าทางจะแบบต้องสนุกสนานแน่นอน
แน่นอนครับผม
ครับ
ครับต้องรอรับชม
อ่ะ เรามี plan แบบว่าจะ fitting จะอะไรหรือยัง
เรียกจริงๆกับ plan เรามีแล้วนะ
มีแล้วครับตอนนี้
มีแล้ว
ครับแล้วก็ติดตามข่าวสารได้ในกองทัพโปรดักชั่น
ครับ
ครับผมที่แฟน
ทุกโซเชียลมีเดียเลย
ใช่ครับ
อ่า อ่ะ
โอ้แน่นอนครับติดตามไปที่นี่เลยนะครับผมช่อง 9 กด 30 เท่านั้นเลย
ครับผม มาพร้อม ช่อง 9 กด 30 คร
คร
ครั
บ
ั
ับ
บเย้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ